สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาสอนวิธีการ เปลี่ยนปุ่ม ของเกม PES21 นะครับ จากปุ่ม Analog เป็นปุ่ม บวกนะครับ แล้วก็ ถึงหน้า Home นะครับ ให้กดสี่เหลี่ยมปึ๊บ นะครับ แล้วก็ตรง Common Setting เนี่ย ให้กดเข้าไปแล้วเปลี่ยนจากตัว L นะครับ เป็น R เป็นตัวสัญลักษณ์ ขึ้นลงซ้ายขวานะครับ จากนั้นก็ back กลับ แล้วก็กดเข้าเล่น เดี๋ยวลองสักทีมหนึ่ง
Conditions for the beautiful game. The backdrop here, picturesque, idyllic.
เดี๋ยวนะโอเค นะ
No doubt one of the best days of the footballing calendar.
ขอบคุณนะครับที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Happy mood in the stand.